เราได้กำลังพูดางานอีสองชั้นสี่มันมีสองระดับคืออย่างหยากรยายละเอียดไม่มีสามเหมือนเขาถ้าเราได้ทานสี่ 4, อย่างหยาเวลาตายก็เป็นพรหมชั้นที่สิบถ้าไม่ได้ทางนสี่ 4, ละเอียดตายเป็นพรหมชั้นสิบเอ็ดนี่สำหรับรูปแบบพรหมนี่มีสิบหกชั้นไอ <c oughs> ้ตั้งแต่ชั้นที่สิบสองถึงชั้นที่สิบหกนี่เป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ที่ได้ฌานสี่แล้วก็เวลาท่านจะตายท่านออกจากฌานสี่ที่จะไปมีสิทธิ์อยู่ตั้งแต่คนท่านที่สิบสองไปที่หกได้ที่เรียกว่าหุตังโถโตคืออันดับแรกไปอยู่คนท่านที่สิบสองแล้วก็เลื่อนไปสิบสามสิบสี่สิบ้าสิบหก็ถึงันที่สิบหกคนผ่านนี่สำหรับรา,าคามีในอารมณ์ของฌานนี่ว่าการเลื่นฌานโลกีผ่านไป สำหรับอรูปฌานคนจะไม่พูดเพราะว่าพูดก็ไม่เกิดประโยชน์ใคอยากทำก็ทำเอาเองไปไอ้อรูปอรูปฌานก็ชันผีนั่นแหละแล้วศนะึกษา,าหน้ารูปเท่านั้นตามที่เราเคยพูดมานะแต่ว,ว่าถ้าได้รูปฌานแล้วถ้าตายระหว่างอารูปฌานมันไม่เกิดเป็นอารูป,ปรผสมทีม่จะไปไม่เกิดประโยชน์เพราะพระโปรดไม่ได้ นี่ไมอ่อันดับหนึ่งอันดับที่เจ็ดก็คือโคตรภูใาย่นี่เราใช้จิตก้าวล่วงจากโลกิยะจะเข้าสู่โลกุตระเรียกว่าโคตรภูคืออยู่ในระหว่างโลกีกับโลกโลิยะกับโลกุตระเรียกว่าจะเป็นชาวโลกก็ไม่ใช่จะเป็นพระอรียเจ้าก็ไม่ใช่มีอาการเหมือนกับขาสองขายืนค่อมรางเล็กๆ ขาหนียบฝั่งนี้ขานโนนหยียบฝั่งโนนยังไม่ยกขาใดขึ้นเรียกว่าโคตรภูปป <c oughs> อาการของโคตรภูวิธีปฏิบัติผมจะไม่บอกเขาบอกมาแล้วแต่เพินบอกกันเจงกันวันนี้มันก็เป็นจบนี่จะบอกแต่อา,าการของโคตรภูเราจะเข้าสู่โคตรภูยานได้ตรงนี้มันต้องวิจเรมิปัสนายานเข้มอาศัยฌานเป็นเครื่องช่วย สำหรับอารมณ์ตรงนี้อารมณ์นะอ,อารมณ์นี้เข้าสู่ขั้ภูยานนะั้ยมันมีอารมณ์พิเศษอย่างหนึ่งคือรักพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความประสงค์อย่างเดียวเราต้องการพระนิพพานจะทําทอะไรนิดอะไรหน่อยก็ตามก็ะจะได้ักแค่สวรรค์แค่ผมไม่เคยคิดคิดอย่างเดียวว่าเราต้องการพระนิพพาน แล้วก็อารมณ์มีจุดหนึ่งนั่นก็คือเห็นธรมนมนธรมดามนะ่ว่าธรรมดาแี่ะแต่ว่าธรรมดาไม่นานใครก็ด่าเขาว่าเขานินขาเขาเล่นเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่แต่ว่าจะไปยั่วลำหนักก็ไม่ได้โกรธเหมือนกันเพราะว่ายังมีโลกมีโกรธมีหลงแต่ว่าอารมณ์นเนี่ยมันดีกว่าโลกญาณธรรมดา <c oughs> ความหวั่นไหวมีน้อย <c oughs> ไม่เหมือนกับชานทั้นหนึ่งพีงสี่แล้วว่าหนึ่งทุ่แปดในแบบนั้นยั่วไม่ได้ยั่วนาเข้าไปเยอะชานเวียนชานทิ้งไปจแล้วชกกับเขาเอาชานกองมาตรงนี้ชกปากมันดีกว่า,วาแล้วว่าโครตรภูไม่ชกกรรมัดตั้งท่าได้จะไม่ชชเนียกว่าเ่งเริ่มตัดหางราคะหรือโลภโทสะโมหะลงไปหน่อยอตัดเปวีครึ่งหาง ยังไม่หมดหางนี่อารมณ์ของระภูยาเนี่ยจำไม่ดีบ้านหนึ่งจิตน้อมไปในสินห้าเป็นปกติมีอารมณ์เป็นกุศลมีศรัทธาดีเรื่องสินห้าเนี่รมัดระวังเป็นกรณีพิเศษส,สีนี้มัขาดยากเหมือนกันต้อ,อาสายเจตนานะฉันบอกว่าเดินไปเหยียบมดตายนีไม่ขาดเลยถ้าไม่ตั้งใจกระทือให้มันตายไม่ขาด นี่ต้องเข้าใจเรื่องั้งสิ้เพอามาถึงตรงนี้เขาระวังศีลเป็นเศษนี้ตัวระวังเกิดขึ้นยอย่างมากเพียหมากรักศีลมากไม่อยากให้ละเมิดการที่สองเมียร,รักผนิพานและการที่สามก็มีสืองปกตธรรมดาเห็นว่าเราเกิดมาตายแน่ร่างกายพังทรัพย์เป็นทั้งหลายพังคนรักผู้รักหัวเรื่อเมียและลูกเต้าก็ตาย เนรมโกตรพูยานตั้งอยู่แบบนี้ใช้สังเกตง่ายง่ก็คืนเลยระวังสินเป็นดิเศษเบริการีนส้งอยาวยอมรับรับถือกฎขุงธรรมดาว่าใครเขาด่าเขาว่าก็าธรรมดาก็จะด่ามากก็ไม่ได้นะเดี๋ยวธรรมดาวางนั้นล่อปากแต่าไม่หล่อตั้งผ่านจะไปชกเขากลัวสินขาดเลยไ <c oughs> ตั้งท่ายึดย,ยิบปืนได้แต่ถ้ายิงถ้าปืนก็ยิงไม่ถูกเอาเสียงขู่นี่โคตรปูยยานเรียกว่าทำแล้วไม่ทําไม่ถึงก็มีอันตรายไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงใครไม่เยออแยะงทรัพย์สินใครไม่ทั้อันตรายใครใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่ออารมณ์ชุ่มชื่นมีความภาคภูมิใจเป็นพิเศษดีกว่าทรงชานโลกี ี่การทรงโคดภูนี่มันทรงไม่ได้นานหรอกชจวบ,บ้านขนน่ะคนมีนเศษมีมันทรงได้ถึงสามเดือนแต่ชจวบ,บ้านธรรมดาเนะี่ยเขาทรงอย่างเร็วที่สุดก็ไม่เกินเจ็ดวันเป็นปรโสดาบันถ้าถึงเจ็ดวันนี้ก็สวยเต็มทีแล้วชาาบ,บ้านธรรมดาธรรมดาพวกสาวกภระปุนี่ประเดี๋ยวเดียวมันก็กล้าวเข้าไปสู่ผสดาบันนี่้รงโคดภูนี่เขาปฏิบัติยังไง ก็ฏีบัตจใจเพื่อตัดสังโยกสามเพื่อสก,กายญฏฐิพิที่จะาเห็นทุกใน,รรนอริยสัจเห็นโทษของตัณหาที่บร่างกายจะต้องตายเราจะเกิดมาเพิ่มโยชน์อะไรก็าไปพระนิพพานหรกว่าเนี่ยอารมณ์ตัวนี้มันมีแต่ความสงสัยในคําสั่งสงอนพระุทธเจ้าไม่มีแม้เกิดมันเป็นทุกข์เกิดที่ชาติขึนมานฉะนั้นเราไม่เกิดพระนิพพานมีสุขเราทรงสินห้าบริสุทธ์ ขณะนั้นเมื่อตอนเป็นโพตรภูนั้นนึกว่าอะไรจะ,ะต้องตายร่างกายมันจะพังทุกสี่งทุกอย่างแบลนักตายรู้ไม่สงสัยในคําสั่งสอนเขาุท้เจ้าแต่สินห้าย,ยังไม่มั่นคงนะยังต้องระวังนี่พอยกขายข้างจากโลกเข้าถึงความรป็นโสดาบันอารมณ์ทรงตัวสินห้าไม่ขาดแล้วไม่ต้องระวังตอนนี้ไม่มีการระวังสินหา้า <c oughs> นี่ว่าท่า,านคารวะนะที่ไม่ระวังเพราะอะไรเพราะว่าทํายังไงก็ตามสินงไม่ขาดแน่ไม่ยอมทําให้สินงขาดแน่นอนเป็นอันว่าเป็นอาการปกติไม่ต้องระวังแล้วก็ไม่สงสัยในคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเห็นว่าเราต้องตายแน่แต่ถ้าว่ายังมีความยากรวยเมาไม่ควรหลบ อยากรวยแต่การที่เราจะรวยเกิดขึ้นนี่เราไม่คดไม่โกงใครได้มาโดยสัมมาชีวะมีเงินสิบบาทลงทุนเพื่อเงินล้านบาททาได้ถ้าเราไม่โกงเขาอย่างนี้เป็นมรรคดามาันราคายังมีความนับสวยนักงามอย่างปรากฏดูตัวอย่างมาใมนสาขาแต่ถ้าว่าวัตถุที่เราหามาไดยยากถ้ามันสูญหายไปไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมความโกรธยังมี แล้วตัดหางหางความโกรธทิ้งไปได้แต่โกรธตั้งท่าไน่ายตีเขาไม่ได้ฆ่าไม่ได้เพราะกลัวสิงขันความหลงยังมียังพอใจในเครื่องประดับพอใจในร่างกายเนถือว่าเป็นเราเป็นเขาแต่ว่าเวลาใครตายจริงทางจริงระโสดาบันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอีตอนอยู่เนี่ยยังก็เหมือนคธนธรรมดาพระะสดาบันนี่ไม่มีอะไรปฏิ <c oughs> <c oughs> บัติง่าย,ายไม่ยาก มีกำลังใจนิดเดียวเป็นโสดาบันในแบบสบายโสดาบันนี่ก็คือชาวบ้านชั้นดีนั่นเองยังมีลูกมีผัวมีเมียกันอยู่แต่ต้องว่าไม่ไดะเมิดสินหา้าไม่โกงทรัพย์สินของใครโดยได้รักก็ได้แต่งงานก็ได้แต่ไม่ไดะเมิดความรักโกรธก็ยังโกรธอยู่จะไม่ฆ่าใครหลงความสวยควาง,งามก็หลงแต่ไม่สินนดายเลยของเมื่อของหายไปแล้ว แต่ว่าพระโสดาบันก็มีอารมณ์พระนิพพานตั้งมัน่นจิตใจจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ผมไม่เห็นเมีอะไรนี่คุณจรินนะง่ายนิดเดียวไม่เมียนี่วัดไม่ดีดนะาวพระโสดาอย่างแต่งงานยังมีลูกมีเต้ายังมีความรักยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธจะมีความหลง แต่ว่าตั้งกรรมการนี้ไม่ทําให้ประสไดาเข้าถึงอบายภูมิมันยังอยู่แค่นั้นไอ้ที่ยังไม่จะจําใจยังเขาเต็มใจยังเขาส่งใจไม่จริงๆนี่จึงจะเป็นประสดาบันนี่อันหนึ่งก็คือพระสกิทาคามีตอนพระสกิทาคามีนี่ อริยภิภาคามีนี่ก็ตับทั้งโยนิสามมอนกันคือสกายะทิธฐิวิจิกิช้าชีรพัตะปรามาตไม่ต่างอะไรกับปสุนาบันแต่ถ้าว่าทำลาคาโทสะโมหะให้ละเอียดลงไปเหลือตานุสัยให้คำว่านุใสเนี่ยผมเรียนมาถึงเป็นนักเทศยังไม่รู้มันอยู่แค่ไหนคำว่านุสสยก็โรนนอนเนื่องอยู่ภายในใจ ถ้าใครมากวนเขาเป็นคุณแต่ความจริงมันไม่เอี่างนัสสีธา,าคามีเนี่ยยังมีความรักยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลงมีแต่ว่าเหมือนไม่มีความรู้สึกในเพศระรดับสาหรับพระสัศกิทาคามีเนี่ยมันเหมือนไม่มีแต่ความจริงมี แต่กระทบหน้ากันเข้าจริงๆไม่เกิดความรู้สึกเลยไอต,ตอนเป็นนั่งเงียบๆจเจริญสมถะวิปัสนาที่มันย่องย่องโผล่หน้าพระนัต่างแบบเอ๊ะใหญ่คนนั่งก็สวยดีว่ะไอ้ตาคนนั่งก็สามาธิดีดีวะ่ะแต่พอรู้หน้ามันเข้าปั๊บมันก็หลบปุ๊บไปเลยพระสีธาคามีในี่ใครเข้าถึงต้องระวังดีนะดีไม่ดีนี่นก็เราเป็นทรานาคามี ใกล้กันมากเต็มทีเพราะที่แหลก,กันแอนุสัยมันนอนดิ่งจริงๆเวลาเจอหน้าคนเราเคยเห็นว่าสวยเนยไม่เนี่ยหาความสวยไม่ได้มาทุกทีดีโมงกันจะเกิดความรู้สึกทางเพศก็ไม่มีนี่ตอนเงียบๆเียเพราย่อมโผนะล่น่ะก็เรียนอนุสัยผมเรียนมันจาาก,กํำลายเขาบอกแหมใครไปควรเขาเป็นคนไม่ใช่ควรไม่ควรอีตอนไม่ควรนีเสือุณเอนะเอะกณจะเรียน ไอ้ตอนกวนขุนไม่เป็นไรเรารู้ตัวใช่ไหมไอ้ตอนเด็กไปเี่ใครกวนเสือขุนขึ้นมานี่ชักแย่เหมือนกันแต่มันมาไม่นานเพราะสติสัมปชัญญะมันมากแล้วนี่เรื่องโลภะค,ความโลภมียังมีอยู่จะ่ก็เหมือนไม่มียังเป็นชาวบ,บ้านใดหามาแต่รู้สึกไม่่อใจใดในของถ้ามันต้องสูญเสียไปตามวามยังเป็นก็สึยเฉยทือว่าเรื่องธรรมดา แล่วความโกรธก็เป็นการให้ความโกรธนี่ก็ตุยต,ยตุยเต็มทีกระทบหลุดกระทบหลุดกระทบปั๊บโกรธปึง้งหายดีไม่ดีสองสามนาทีก็หล่นพุไปแล้วไม่เกาะไม่ไ้นไหนนี่ความหลงในร่างกายก็เหมือนกันมันก็ยังนึกว่านั่นเป็นเราเป็นพวกเราแต่ว่ารู้ตัวจะพังอยู่ตลอดเวลานี่เป็นอาการของพระสกิทาคามีพระโสดาบันแบ่งเป็นสามชั้น เอกับวีจีเกิดเป็นเทวดาแลมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติหนึน่งก็เป็นได้อารหาัสผลว่าเป็นตายเป็นเทวดาลกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แต่อารหันเลยเพราะสกิทาคามีก็เหมือนกันแบบเดียวกันเ้าเรียวกว่าโสดาวันละเอียดแต่พระทะเลจริงๆถ้าบอกพระโสดาวันละเอียดทำไมอย่างนั้นเวลาก็ทําได้ นียนอย่างต่ำอย่างกลางก็พระโสดาท่านโกลังคนละเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเ็นอรหันยอย่างหยาบตัตตากระตรงเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติเ็นอรหันนี่ว่าั้าว่ดสมมติเราไม่เจ็บพระพุทธเจ้าและไม่เจอบพระอรันต์แต่ท่านพวกนี้แาลว่าตาะโสดาชาตินี้แล้วท่านไหนก็ตาม <c oughs> ตายไปเพราพระพุทธเจ้กาก็ดีพบพระอรานต์ก็ดีท่านเทศตรงจุดฝังเดียวเป็นตานเลย นม่หมายถึงว่ามีคนช่วยนะที่ว่ามาที่ก็ว่าเดียวไม่มีใครช่วยต้องเกิดตามลำดับผมต้องรีบพูดไม่รีบพูดเวลาหมดแน่มาส่วนสกิธาคามี <c oughs> สกิทาคามีนิระสังโยเดหาคือตับแต่กายทิทยิผิวิธิกิจช้าสีลระตะปรามาสกามราคะาแระปฏิฆาวิธีตัดสอนกันมาแล้ว ไม่พูดเคลื่อนพูดเจงเวลาไม่พอมาตรงนี้ติดท่านนาคามีเนี่ยมีสภาพเหมือนกับคนต,ตายได้อนาคามีแปลว่าผู้ไม่ครองเรือนแต่ว่ายังเป็นคราวาดได้ถ้าเป็นผู้หญิงและผู้ชายมีสามีพัญญาก็อยู่กันอย่างนั้นแหละอยู่กันแบบคนอยู่เนื่องเดียกัน ไอการจะร่วมรักกันทันฐานสามีพัรยาเนี่ยตั้งแต่สกิทาคามีมาแล้วไม่มีพอสกิทาคามีก็เป็นคนไม่สู้คนแล้วจะดิมแต่ว่ายังเหลือนิดนิด,นดอีตอนกระทบไม่เกิดอีตอนเงียบเงียบเกิดแต่นาคามีเนีน่ยกระทบก็ไม่เกิดเงียบก็ไม่เกิดความรู้สึกทางเพศไม่มีจะไม่สู้ใคร,รคนไม่สู้คน อย่างนี้เพื่อนมาทารกในม,ม้งยังไม่สูเ <c oughs> อันนี้มันเรื่องจริงๆนะถ้า <c oughs> สมัยนี้เขาเราียกคนกลรถตายได้เนี่ฮะว่าเราถึงจุดนี้ก็ต้องมีสูนไปหาโฮอร์โมนมากินบ้างให้เ,าเ็าฉีดฮอร์โ,โมนบ้างอะไรก็ตามที่มันบำรุงกามาคุณบำรุงมันให้เต็มที่เลยดูมันจะเกิดอารมณ์จิตมีราคะไหมถ้าความรู้สึกในเพศมียังใช่ไหม ถ้าความรู้สึกในเพศไม่มีเป็นอนาคามีเนีนะ่นี่เขาล่อกกันเรื่อหมอปวดหัวไปหลายลายพอดีก็ถึงนี่สมัยนี้นะั่าสมัยไหนท่ไมพูดสม,มัยมักเจ้าไอ้สมัยที่ผมมีลมให้ใจเนี่ยนะพอก็ถึงจุดนี้ปั๊บเกาเอาอะไรที่สุดเดินไปหาคนสวยหาไม่ไดนะ้แต่ก่อนเคยเห็นสวยสะพั่งแบบคนในประเทศไทย น,นเดินไปเท่าไรเท่าไรก็หาคนสวยไม่ได้เอาหาไม่ได้ดีแล้วเข้าโรงหมอบอกหมอบอกเป็นกามเป็นโรคกามตายนดะ้ให้หมอรักษาหมอก็ลองเต็มที่เนงือแตกเนงือจันหลวันผลที่สุดไม่มีผลเขาจะไม่บอกเพานี่ไม่ใช่จะลองดูว่าจะถึงตัวนี้จริงๆหรือเปล่าน,นี่ทํายังไงมันก็ไม่สู้คนนากามเีเพราะมันไม่มีมือจะสู้กับเขาจะเห็นี่ย เพรอาวุธไม่มีแต่แล้วหมดถา่ายนี่ความรู้สึกคือว่านาคาไมีง่ายแต่่ง,ง่ายมากไม่อยากความรู้สึกมันเกิดมันบอกง่ายหมดเลยความรู้สึกทงเพศไม่มีไอภาษาเป็นเครื่องอาตุก,ก็กระตุน้นเรื่องเพศไม่ปรากฏตายแต่ความจริงมันไม่ตายแล้วทำมะกปดไว ในตัวหนึ่งก็ปฏิฆาความเระทุกระทั่งในจิตให้เกิดความโกรธศาสนาจะคิดทัตถุเสายเขาไม่มีมีแต่เมตตาแต่ว่าพวกนี้ถ้าทำท่าโกรธก็เหมือนนิเกย์นี่โยมมันต้องกันเดินให้ชัดเลยขัดโกรธจะนะนะมาเอาอย่างก็เขียนไงก็เขียนนวัตวหนกบางุนเนนเนี่ยทำท่าโกรธเอ๊ะอวยวายตุ้มตามเนี่ยความไม่จริงอนะ่ะ พอเขาไม่สู้เ้าหน่อยเดียวเดียวเลี้ยงขนมแล้วถ้านาทีเลี้ยงขนมแล้วท่นนั้นก็ไม่ทําแบบนั้งานมันจะเสียจําจะต้องทำพระราหันไม่ใช่ต้องนั่งน้ายิ้มเสมอไประวัางนัอนรหันนม่งยิ้มรัอกทามาไม่ถูกท่าแล้วเขาไม่ยิ้มด้วยนะคนดีเท่านั้นเขจะยิ้มได้ตลอดไปถ้าหากไม่เข้าท่าเข้าทางเขาไม่เอาด้วยเลยเข้าใจเถิดไม่ใช่วันนั่งยิ้มไปเลย พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ส่งยิ้มจะยิ้มก็ต้องมีเหตุมีผลแง้ว่าเราไปแต่แทงข้างเราดีไม่ไดีคนด่าเตลิดเปิดเพราะอะไรเพราะเราห็นเขไม่งอคุณแล้วเรื่องไรที่ยอมเป็นทาสของกิเลสถ้ามาดีโดยธรรมะธรรมโภผูณิวที่ตายจริงๆแม้แต่ตัวเองกําลังจะตายก็สอนธรรมะได้แต่ถ้าว่ามาไม่เข้าท่าดีๆอยู่ดีไม่ดีถ้าคนด่าจำบันระวังีเจอมาไลายลาย่กเนดี ไม่เชื่อถามผมเนี่ยท่ไงคนไม่เชื่อถามผมเฮ้ยที่ไหนวะผมเป็นพยานตัวเองเพราะอะไรเพราะผมโดนมันเข้าวไปแล้วมันดา่ากวดคอกวดแม่อะไรกันมากยจีปาขาหมดสามวันสมาทานกันสามวันทำไมามเดี๋ยวหน้าเป็นดา่าเจอหน้าเป็นดา่าไล่แต่พูตะพนไม่เลี้ยง ว่าเราหน้านด้านอย่างี้จริงไม่ใช่หน้านดํนานดนใจด้านด้วยด้านกับหน้านไม่ไวเพอาวันที่สี่แล้วว่าไอ้ตัวนั่นหายไปหมดเลยเลื้แจะดีอะไรตนีโโ้โอโอเวลาทีบายธรรมะเนี่ยเราจะเป็นอราหั์แท้ใดตรงนั้นพูดใส่เจ้าเห็นชัดหน้าจริงนี่เรื่องของพาอาาระอรหันต์ท่านนะนี่ตาน,นาคามีก็เหมือนกันอันนี้เรียกว่าความโกรธกระทบหลน ก็รู้สึกไม่ใช่ไม่รู้สึกอ่ะแม้คุณจะเป็นอย่างผมขนาะดไอ้ผมนั่นโดนมันแล้วนะไม่ใช่อะไรคิดว่าคนที่เขาเป็นพระอริยเจ้าขันพระราหันเนี่ยมันจะต้องไม่รู้ว่าใครก็สวยไม่ต้องรู้ว่าใครเขาดินพาเเขาวาดลายเขาสังเสริอนเนี่ในความโง่ในย่อมไปถามพระพระท่านบอกแล้วกันพระราหันไม่ใช่หูวหลักผู้ต่อนะประพณยังมีประสาทอยู่นั่นก็ว่า ก็รู้ว่าเขาว่าเขาเนินทาลูกเขาเนินทาเขาทอนเสนลูกเขาทอรเสนเขาด่าลูกเขาด่าแต่เทววจิตมันไม่รับจิตมันไม่ยอมรับกระทบแล้วก็หลุดไปไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกนี่ทีนี่คุณปล่อยผมโง่คนเดียวน่ะอย่าไปโง่ต่อใช่ไหมไอ้ผมนั่งโง่ไปแล้วไปถามท่านว่าเอ้พระราหันี่ธรรมญารูกอภิทาล่ะ อาจยบอกว่าหูตามันยังมีใจมันยังมีไม่ใช่หัวต่อแต่ว่าเราไม่จับถ้านก็เลยให้พิสูจน์ก็เอานี่ลองดูเอาโคลนมาทาขาเอาโคลนมาทาขา,า,ามพาอน้ำล้างน้ำล้างแล้วถามว่าโคลนม,ลนมันซึมเข้าไปในเนื้อไหม <c oughs> มันก็ไม่ซึมท่านบอกอย่างเนี้เนี่ยมันก็อารามไอโคลนเนี่ยมันคำสาปแช่งคำนินทาว,ว่าอะไรตอนนี้ มัแตะใจอะไรมันไม่ซึมเข้าไปในใจกระทบแล้วรู้ว่าเขาด่าแต่ก็ไม่มีความรมู้สึกกรธเุกาว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะไอ้นี่มันอยากลงลาต้ระเผชินไปดนาพระาราห์นี่เอาไปจีดิว่าพระาราห์เป็นหมาก็ชาิหน้าเป็นหมาแง่แง่ห้าร้อยชาดเห็นไหมบ้ารหาห์ว่าเป็นหญิงแพร่สยาใครล่ะใครวะน่าชีีมาที่เวลามันจะหมดไป น่าจะได้มาว่าพระอาหันมาเป็นหญิงพระสัญญาแกต,ต้องเกิดมาเป็นหญิงพระสัญญาห้าร้อยชั้นเห็นไหมอย่าไปยุ่งเชเพาะกางหันนั่บอกฟันดักไม่ว่าใครแต่วก็จริงถ้ามาเดี๋ยวฟันนะเราไปฟันเราเองนะนี่ว่าเร <c oughs> ืา่นาคามีคุณก็เข้าใจแล้วนะสําหรับข้านาคามีนนถ้าตายจากคนไปเป็นเทวดาแล้วเป็นพรก็ตามไม่กลับลงมาเกิดอีกนิพพานบนนั้น ไม่อยากแต่ไม่อยากนะอน,นาคามีนี่ต้องเจริญกายกาตานุปสติก,สกรรมฐานกาอสุภกรรมฐานให้หนักกับพรมมีหารสิเจริญเป็นปกติง,ง่ายนิดเดียวทิมทีเพราะถึงเมื่อโสดาบัมปักติ้งพุทธจันนาคามีเลยนี่จุดกลางอาะไปลงบางองค์ รับถึงพระโสดาบันปั๊บจิตดิ้งพุทธญาณระหันเลยนี่ไม่ใช่ว่าจะต้องปฏิบัติจนได้ได้เรียงลําดับไม่ใช่อย่างนั้นนะนี่พูดเรียงให้ฟังแต่ผลเรื่องการปฏิบัติจริงไม่ใช่ไม่จําเป็นจะต้องเรียงสุราตะบาร,รมีของคนที่ทํามาในการก่อนบางทีเพราะว่าเทศไประหังเลยผ่านพระโสดาบันภาคานาคารนอารมณ์ผ่านธันม่านแว้บเดียวไปชนปลายเลยนี่ ถ้าว่าเราตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ยากรอแคเอาสุปกรรมฐานกับกาจกตาโมคติกับปรมิหารสีให้หนักเนี่ยถ้าการพบพระโสดนานบันเจ็บแค่เกินเจ็ดวันเวลาหันก็สวยเจึงนะบอกให้ฟังเนี่ยผมว่าตามตำรายผมไม่โกหกแต่ไม่ยมใครไม่เชื่อผมไม่ถามพระพุทธเจ้าเ เหนไหมพระพุทธเจ้าไม่ตอบไปถามพระพุทธพระพุทธไปตอบถ้าไม่คันผมพูดถูกใช่ไหมได้ไม่งั้นถามผมดูก็ได้เอ๊มีห้านาทีวะตอนนี้มาถึงนาคามีแล้วตอนนี้กีเหล็กเหลือเบาเต็มทีแม่อนุสายหมดไอ้ตัวอนุสายตัวเบาๆี่ไมเก็บยากตัวละเอียดยเก็บยาก เธอยังมีความเมาพระนาคามีเนี่ยยังมีความเมาในรูปประชานและอารมณ์ประชานเพื่อคำว่าเมาก็หมายความมันยังโก้อยู่การทรงรูปประชานแลบรูปประชานั่งนานตั้งห้าชั่วโมงหกชั่วโมงมันนโก้ยังมีโก้อนาคามีเนี่ะแต่ไม่จะไปแต่งตัวโก้อวดสวยไม่ใช่งง้นมาอวดนั่งนานทรงฌานันนานกัน ก็เรียกว่ายังเมาในรูปประชนแะล้วรูปประชันนี่ตอนนี้อาลาหตามักเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ตะม,ม,มักบึงเมื่อก่อล่อยตรงเดดมาไม่สาคัญอาลาหะตมักก็ต้องฝึกทํากําลังใจให้เขาถึงมนะ่รูปประชนะันแล้วรูปฌระชนเนี่ยมันช่วยเป็นกําลังเข้าสู่อาลาตผลเท่านั้นเรามานั่งเมาอยู่ตรงนี้มันเสียเวลาเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ทิ้งรูปรนะรประชานแล้วรูปประชัน้องสรงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ใช้รูปประชานแลอรูปประชานเนี่ยเป็นกําลังร่วมมิปสัสนาญาณเข้าตัดกิเลสที่ตัวยึดถือรูปรรประชานและรูปประชานเ้าคิดว่าถ้าเรายังทรงรูปประชานแลวรูปประชานยังชอบใจมันหนักแบบเนี้ยเราก็ต้องไปเกิดเป็นเทวดาด้วยก่นมันช้าเสียเวลาเกิดเป็นทวงไม่เป็นไรถ้าเกิดเป็นเทวดาแย่มีเมียต้องทำสองพันคนอนอ่ามเลยมีชาวบ้านต้องมีคนเดียวยังแย่อยู่แล้วไง แล้วก็แก่ยาเจ้าชู้ประชาน้ยาิยสิจไปเป็นเทวาดาน้องหูบันไลเลย <c oughs> พวกเป็นคนละคำก็พันคำและพันคน้นแย่แล้วนี่ตอนนี้มันตัดไม่อยาเลามุ่งมนิพันเป็นอารมณ์ลยู่นะตอนนี้ตัวหนึ่งก็มานะตัวถือตัวถือตนนี่ก็นาหาามีอยางนี้แล้วก็หาทางตัดมานะตามที่ก็บอกผมบอกมาแล้วว่าถือสกายะทิฏฐิ เพราะว่าดับเนี่ยพิจารณาตัวเดียวสากายยทิฏฐิตั้งแต่เบะโสดาสิรทาคานาคารหันไม่ได้พิจารณาตัวไหนพิจารณาขันห้าตัวเดียวตับหมดนี่เห็นว่มขันห้ามันพังไม่กันขันคนก็พังขันหมาก็พังขันสต์เรงชัยก็พังมันก็พังหมดจะไปถือมันทำไมเรากับเขาไม่มีใครดีก,กันต่างคนต่างสกปรกไม่กันต่างคนต่างตายด้วยกันไม่ต้องเกลียดกันเพื่อประโยชน์อะไรไแรงเหมอนสาบแรงก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหม ตามที่ผมบอกมาแล้วเมื่อวานมั้งนี่บอกเราอ่ะไม่บอกแล้วไปผมบอกบอกจำไม่ได้บอกวันนี้นก็ไม่รู้อันนี้มาห้ตอนอุทจจะอีกตัวถ้านาคาอมียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านตรงไหนลวฟุ้งซ่านตัวนี้ไม่ฟุ้งต่ำนะเขาฟุ้งสูงมีอารมณ์อย่างเดียวสมมติเราจับสกายอาทิตย์เ่าจะตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านหรือว,ว่าตัดอะไร ร,ร,าารูปร,า,ร,ราคะแต่กบรูปชานรูปราคะแต่การูปชานมานะความเทือตัวเทือตนอุเทจกวความพงสันอวิชชาความโง่ก็จับขันห้าพิจารณาขันห้าเพื่อตัดโน้นน่ะมันย่องไปข้างนอกแม้สร้างโบสถ์ที่มีมานมันใส่ยังไงแม้ต้องสร้างทนะั้ิดไหล่เว่านะนี่เลี้ยงคนแก่นีเมริสงดีมีประโยชน์มากมันย่องออกข้างนอกไปแล้ว แต่ว่าย่องไปในเกณฑ์ดีไม่ใช่ย่องลงตัดแต่ว่ามันดึงยังไม่ถึงหลัก,กบนุนพุ่งเหมือนกันจะพุ่งไปในเรื่องของกุญสมพุ่งเรื่องของุศลไม่ใช่จะย่องไปรักใครไม่ไมีรมักแล้วแหละไม่มีอะไรจะสู้วขาต้องาหาคามีแล้วเนี่ยจะไปรบกับใครก็แล่ะ <c oughs> ไม่มีแต่ว่าแกพุ่งในด้านดีนี่มันรีบจัตอันนี้เราก็ตัดด้วย แต่การนีิพิจารณากันห้ามาตัวสุดท้าย้าตัดไม่ได้ยกเลิกกันอวิชาตัดอวิชาตัวเดียวหมดอวิชานี้แยกเป็นตัวธรรมนีสองตัวคือฉันแทากับราคะถ้าพูดอวิชาเฉยๆว่าเจงแล้วผมเรียนมาเท่าไหร่ผมไม่รู้สักทีทั้ครูก็ไม่บอกไปคนได้ในพระติดก็บอกมีฉั้นแทากับราคะสองตัวนี้เป็นตัววิชา ฉัมทะความพอใจความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นลมเป็นเทวดาราคะมีความเห็นว่าโลกมนุษย์สวยเทวดาสวยลมสวยตัดอารมณ์ด้านสัจการนี้ได้ว่าโลกมนุษย์ก็ไม่ดีเทวโลกก็ไม่ดีลมโลกก็ไม่ดีเราต้องการอนิพานอย่างเดียวจะทำอารมณ์ที่เราต้องการโลกมนุษย์เทวโลกลมโลกหมดสิ้นไปจากใจ มีใจเป็นสุขสบายนี่ว่าชื่อว่าเข้าถึงอร่อัพจผลอันนี้มาลองแก้กัวน,นี่นะแล้นี้ตอนที่เข้าถึงอรหาพจนแล้วเราทํายังไงต่อไปอยู่เฉยๆเลยอยู่เฉยไม่ได้เราก็ต้องพิจรา,า,กการณาขันห้าเกสกายที่ฐีเพื่อความอยู่เป็นสุขตลอดไปตามที่พระสารีบทีบอกับพระทั้งหลายที่พระทั้งหลายถามว่าผมเป็นปุถุชนพิจารณาอะไรก็เป็นโสดา แเราบอกพิจารณาสัจจยะทิฏฐิขันห้าเป็นปนะิพานคาร์บอกอ๋อพิจารณาขันห้าถ้าจะเป็นนา,าคาก็พิจารณาขันห้าถ้าจะเป็นนราคาร์่พิจารณาขันห้ามันพิจารณาตัวเดียวเพราะริปับบสุนายามีตัวเดียว